เพราะฉะนั้นการดูแลทุเรียนเล็กแบบนี้นะครับ
I got ghosts you don't wanna know. I, I, I got ghosts you don't wanna grow. Trying to forget I'm in your head, shatter up your spine.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาทุเรียนระยะหลังปลูกหรือเป็นทุเรียนระยะที่เป็นต้นเล็กต้นกล้าที่หลังปลูกใหม่ๆส่วนใหญ่แล้วผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่หลายคนคงจะยังไม่ทราบว่าทุเรียนนั้นมีความอ่อนแอง่ายต่อการเข้าทำลายของโรคแมลงศัตรูพืชต่างๆแต่เขาจะเดี๋ยวเป็นรากเน่าโคนเน่าได้ง่ายที่มีสาเหตุจากพวกไฟทอปโทราบางทีก็ถูกด้วงกัดกินรากนะครับบางทีก็มีอาการใบไหม้โดยเฉพาะมือใหม่ที่มีเงินในกระเป๋าเยอะๆใส่ปุ๋ยทั้งปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสดปุ๋ยเคมีใส่ตามกำลังเงินก็เกิดอาการใบไหม้ตายได้เช่นเดียวกันก็ จะทำให้ตัวเรื่องของการดูแลรักษามือใหม่เนี่ยมีปัญหาก็เป็นเรื่องที่จึงอยากจะเอามาแชร์มาบอกกล่าวเล่าสู่ให้เพื่อนๆได้รับรู้รับฟังวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนนะฮะว่าในการดูเริ่มแรกเนี่ยนะเขาจะดูแลแก้ปัญหากันอย่างไรดังที่เกริ่นให้เพื่อนๆได้ทราบไปนะครับว่าเวลาเราปลูกทุเรียนเนี่ยนะฮะทุเรียนเนี่ยนะหลายคนที่เป็นมือใหม่นะแล้วก็ไปฟังคำขู่อาจจะเป็นคำบอกเล่าจากผู้มีประสบการณ์เขาก็มักจะบอกว่าถ้าเป็นผู้มีประสบการณ์แบบชาวบ้านเขาก็จะนิยมปลูกทุเรียนช่วงปลายฝนต้นหนาวเพราะว่าคนยุคเก่าถ้าเป็นแบบชาวบ้านที่เขาอาจจะยังมีประสบการณ์โดยตรงแต่ยังยังไม่ได้อัปเกรดเรื่องของข้อมูลด้านวิชาการยังไม่รู้เรื่องการรักษาระบบนิเวศเรื่องของการเอาจุลินทรีย์นิสัยดีจุลินทรีย์ที่แข็งแรงแล้วก็เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราโรคพืชเอามาอยู่เขาก็ต้องปลูกปลายฝนต้นหนาวแต่ถ้าเราปลูกพืชผักทั่วๆไปนี่ก็จะปลูกต้นฝนนะที่เขาปลูกปลายฝนต้นหนาวเหตุผลหลักๆก็คือถูกต้องส่วนหนึ่งก็คือเขาจะมีน้ำท่วมขังที่รากเนี่ยน้อยนะรากของทุเรียนเนี่ยโดยเฉพาะทุเรียนหมอนทองเนี่ยนะครับเขาจะอ่อนแอต่อการแฉะเพราะฉะนั้นการดูแล ทุเรียนเล็กแบบนี้นะครับดินเนี่ยนะควรจะต้องผสมผสานพวกหินภูเขาไฟพวกขุยมะพร้าวพวกเศษตอซังฟางข้าวที่มาแทรกอนูของเนื้อดินอย่าให้ดินเหนียวแน่นหนึบแล้วก็เป็นดานจนรากทุเรียนเป็นขัดสมาธิได้ถ้าดูแลดินได้ดีอย่างเข้าอกเข้าใจนะใช้พวกฮิวมัสอินทรีย์วัตถุนะพวกโพแทสเซียมฮิวเมตพวกภูไม้พวกอะไรต่างๆคลุกกันให้ดีเนี่ยแล้วก็อาจจะเสริมพวกสารอุ้มน้ำโพลิเมอร์เพราะทุเรียนนี่เขาขาดน้ำก็ไม่ได้น้ำเกินก็ไม่ได้แต่ถ้ามีพวกสารอุ้มน้ำพวกโพลิเมอร์เนี่ยเป็นวุ้นๆเจลๆแทรกกับเปลือกมะพร้าวสับหรือกาบมะพร้าวสับนะที่หั่นเป็นแท่งๆเหมือนลูกเต๋าร่วมกับไอสารอุ้มน้ำพวกโพลิเมอร์เราก็จะใส่พวกนี้นะฮะอันนี้กรณีที่เราดูระยะทุเรียนที่เป็นต้นเล็กๆเพื่อไม่ให้เขาขาดน้ำอย่าคิดว่าการรดน้ำเช้าเย็นหรือวันเว้นวันอะไรเนี่ยพืชเนี่ยเขาต้องการกินตัวน้ำหรือสารอาหารเนี่ยตลอดระยะเวลานะครับเพียงแต่ว่าเราไม่มีเวลานะฮะเพราะนั้นการให้ปุ๋ยทางดินเนี่ยมีความสำคัญเหตุผลสำคัญเลยก็คืออย่าให้ดินแฉะน้ำท่วมขังเพราะจะนำมาซึ่งตัวของเชื้อราโรคพืชต่างๆคือต้องชุ่มแต่ไม่แฉะแต่การเตรียมดินก็มีความสำคัญทุเรียนถ้าจะปลูกเนี่ยนะการเตรียมแปลงเนี่ยก็ควรจะทำเป็นแบบเนินดินเป็นแบบกระทะคว่ำหรือเป็นแบบหลังเต่าแต่ไม่ควรที่จะเป็นทรงแหลมควรให้เป็นมีพื้นที่นูนๆแบบกระทะคว่ำระยะห่างระหว่างปลูกก็ควรจะสักนะสิบสองหรือสิบหกเมตรเพื่อที่จะดูแลทุเรียนได้แบบระยะยาวแต่มาพูดตรงนี้ก็คือการทำตัวที่เป็นเนินดินหรือกองดินเนี่ยคือโดยรวมแล้วการปลูกแบบยกร่องเนี่ยจะสู้แบบเนินดินไม่ได้คือผมแนะนำเลยนะครับโดยส่วนตัวว่ายิ่งห่างมากยิ่งดีเป็น สิบห้า สิบหก เมตรยิ่งดีแต่ตรงเนินดินนี่มันสัมพันธ์นะครับอาจจะกว้างสักแปดคูณแปดเมตรก็ได้แล้วก็ระบบน้ำไม่ควรเป็นระบบน้ำหยดควรเป็นแบบสปริงเกอร์ให้น้ำมันแผ่กระจายชุ่มทั่วส่งภูมิรากของทุเรียนเขาจะได้สมดุลในการหาอาหารแล้วถ้าเป็นเนินดินเนี่ยการระบายถ่ายเทและรู้วิธีการใช้ร่วมกับพวกหินแร่ภูเขาไฟพวกภูไม้ซัลเฟตผสมกันให้ดีนะพวกโพแทสเซียมฮิวเมตมูลสัตว์ปุ๋ยอินทรีย์แต่เรากำลังดูว่าไอ้ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้ องค์ประกอบของดินเนี่ยมันโปร่งฟูร่วนซุยแล้วทำเป็นเนินดินน้ำจะได้ไม่เป็นแอ่งท่วมขังทุเรียนเพราะทุเรียนชอบชุ่มชื้นแต่ไม่แฉะทีนี้ตรงเนินดินนี่ดินที่ดีอะไรที่ดีเนี่ยมันยังมีอีกปัญหาหนึ่งชุ่มก็ดีชื้นก็ดีเนินดินก็ทำดีแล้วอ้าวแล้วทำไมมีอาการใบไหม้อาการใบไหม้นี้ก็ลองไปดูเลยนะมีใครใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่หมักไม่ได้ที่หรือเปล่าคำว่าหมักไม่ได้ที่เนี่ยหมายความว่าไปเอาขี้วัวขี้ไก่ขี้เป็ดสดๆเอามาใส่ไอ้ตัวนี้มันจะเกิดกระบวนการหมักเกิดแก๊สไข่เน่าแก๊สมีเทนแก๊สแอมโมเนียขนาดต้นไม้ต้นอายุ สิบถึงยี่สิบ ปีถ้าเอาพวกปุ๋ยหมักสดๆที่ยังหมักไม่ได้ที่มาจะมีปัญหาใบเหลืองและตายได้กับอันที่สองนะครับเรื่องของปุ๋ยนะปุ๋ยเคมีก็มีส่วนทำให้ต้นทุเรียนที่ยังเล็กอยู่ยังมีอาการใบไหม้ปุ๋ยเคมีนี่จะมีความเค็มนะครับถ้าใส่เกินโอเวอร์โดสก็จะมีปัญหาทำให้ทุเรียนใบไหม้ได้เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยพวกนี้ควรใส่พรมบางๆนะและถ้าจะให้ดีนะครับเพื่อนๆต้องใส่ปุ๋ยเคมีให้ต้นทุเรียนเนี่ยเขาตั้งตัวหรือฟื้นหลังจากการปลูกนะก็จะดีที่สุดแต่คนละเรื่องกับการเตรียมหลุมแล้วก็ใส่รองพื้นข้างล่างนะแต่อย่างไรก็ตามนะถ้าน้ำท่วมล่างนี่ต้องขุดระบายออกให้เร็วแล้วถ้าจะป้องกันนะจะใช้พวกไตรโคเดอร์มาหรือพวก บี เอส หรือ Bacillus subtilis นะชื่อการค้าก็เป็นพวก Inducer กับ Biosensor สองตัวนี้นี่เขาจะมีความโดดเด่นในกรณีที่เพื่อนๆเจอปัญหาพวกโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยหรือเจอปัญหาใบจุดใบด่างใบดำเนี่ยใช้สองตัวนี้ก็ฉีดสลับกันแล้วก็สิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญเลยก็คือเวลาปลูกไปแล้วเนี่ยเวลาเราอยู่บนกองเนินดินเราจะมีปัญหารดน้ำของเหลวเขาจะชะเอาพวกอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินไหลออกขอบไปตรงนี้นี่มันจะทำให้ช่วงปีหรือสองปีขึ้นไปเนี่ยดินจะแน่นแข็งถ้าคนดูแลไม่เป็นนะไม่เติมพวกอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันจะกระด้างเลยแต่เอาจอบฟันลงไปเนี่ยกระดอนขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้มีความเข้าใจเขาจะหมั่นเติมพวกอินทรีย์วัตถุตรงนี้ก็จะมีส่วนสำคัญทำให้ทุเรียนต้นเล็กเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้วันนี้นะครับก็คงรบกวนเวลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้วันนี้ผมมนตรีบุญจรัสและทีมงานขออนุญาตลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ